สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตนะครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับการเล่นกีฬาเพื่อ ส่งเสริมนะครับสุขภาพนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็เรียนนะครับเกี่ยวกับกีฬาฟุตซอลไปนะครับว่ากีฬาฟุตซอลมีลักษณะยังไงครับมีทักษะอะไรบ้างนะครับกีฬาฟุตซอลเล่นในลักษณะห้าคนนะครับส่วนในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับในเรื่องของ กีฬาเซปักตะกร้อนะครับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับอ่า จากประวัติที่เล่ามานะครับเมื่อก่อนนะครับเขาจะใช้นะครับเป็นลูกใหญ่ๆนะครับเอาเอาไว้ขังนักโทษหรือขังเฉลยนะครับแล้วให้ช้างเตะนะครับผมอ่าแต่นะครับในปัจจุบันนะครับก็ได้มีการดัดแปลงเป็นกีฬานะครับซึ่งนะครับลูกตะกร้อจะมีลักษณะนี้นะครับลูกตะกร้อจะมีทั้งหมดสิบสองรูด้วยกันนะครับอ่าครับการเล่นตะกร้อนะครับสนามก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังที่เห็นนะครับผู้เล่นจะประกอบด้วยสามคนนะครับก็จะมี เน็ตขั้นกลางนะครับแล้วก็จะมีวงตรงกลางนะครับสำหรับคนเสิร์ฟนะครับแล้วก็มีวงสองข้างนะครับฝ่ายเสิร์ฟนะครับมีคนโยนลูกนะครับและมีตรงกลางนะครับคนตรงกลางนะครับไม่สามารถออกจากวงได้นะครับ อ่าทักษะการเล่นตะกร้อนะครับก็จะแบ่งนะครับเป็น นะครับ สามสี่สามอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือ นะครับการเล่นตะกร้อโดยการนะครับใช้ข้างเท้าด้านในนะครับอ่า นะครับการเล่นตะกร้อโดยใช้ข้างเท้าด้านในนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับการเล่นตะกร้อโดยการใช้หลังเท้านะครับการโดดโดยใช้หลังเท้านะครับคือใช้บริเวณนี้นะครับแล้วก็มีนะครับ โดยใช้เข่านะครับอ่าระยะเข่านะครับแบ่งไปได้หลายหลายระยะนะครับถ้านักเรียนใช้เพื่อพักบอลนะครับเพื่อพักตะกร้อนะครับก็จะใช้บริเวณต้นเข่านะครับถ้าจะทำให้ สูงโด่งกว่าเดิมนะครับก็ใช้บริเวณนี้นะครับอ่า นะครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าความสูงนะครับมันแตกต่างนะครับอยู่กับที่ที่แรงเราด้วยนะครับต่อไปคือทักษะการหม่งนะครับทักษะการหม่งนะครับจะใช้หน้าผากการหม่งนะครับแต่ถ้าเป็นการหม่งบล็อกนะครับ จะใช้นะครับบริเวณนี้นะครับแต่ใช้หน้าผากส่วนมากจะใช้หน้าผากครับตั้งนะครับอ่าหม่งมานะครับการเล่นตะกร้อนะครับก็ได้ประโยชน์มากมายนะครับนักเรียนหนึ่งนะครับอ่าได้ประโยชน์ทางด้านร่างกายนะครับมีความสนุกสนานนะครับมีความเพลิดเพลินใจนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับสองนะครับได้เข้าร่วมนะครับสังคมกับ นะครับคนอื่นนะครับอ่าวันนี้ครูมีงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้นนะครับให้นักเรียนนะครับไปค้นหามานะครับว่านะครับตะกร้อนะครับเล่นเซตละกี่แต้มนะครับเล่นเซตละกี่แต้มนะครับในการแข่งขันนะครับในระดับ นะครับ อ่าระดับต่างๆนะครับระดับมาตรฐานต่างๆครับว่าเล่นเซตละกี่แต้มนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาเรียนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ